กรุงเทพพร้อมรับน้ำท่วมแล้วหรือเปล่าคำถามนี้อาจทำให้หลายคนกังวลแต่ผู้ว่าชัชชาติมั่นใจว่าไม่ต้องกังวลเลยแม้สถานการณ์น้ำจะเยอะใกล้เคียงกับปี 2554 แต่นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณคงพลาดน้ำทะเลหนุนเริ่มลดลงแล้วและกรุงเทพพร้อมมากกว่าที่เคยเพราะเราได้เรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีตและปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานให้แข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก ในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ออกมาสัมภาษณ์ว่าสถานการณ์น้ำหนุนในช่วงเดือนนี้ไม่น่าเป็นห่วงโดยเฉพาะหลังจากผ่านวันที่มีน้ำหนุนสูงสุดคือวันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 ไปแล้วแม้จะมีน้ำหนุนสูงขึ้นอีกครั้งในวันที่ 20 ธันวาคม 2568 แต่ไม่น่ากลัวถ้าปี 2554 เพราะสถานการณ์น้ำเหนือเริ่มบรรเทาลงและหากไม่มีพายุลูกใหม่เข้ามาสถานการณ์จะคลี่คลายได้อย่างมาก แต่ที่น่าสนใจคือกรุงเทพได้เรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีตและปรับปรุงโครงสร้างประตูระบายน้ำให้แข็งแกร่งขึ้นอย่างมากทำให้ปัญหาน้ำท่วมในกรุงเทพไม่น่าเกิดขึ้นแบบปี 2554 อีกต่อไปแต่สิ่งที่ยังคงต้องให้ความสนใจคือชุมชนที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำ 11 ชุมชนประมาณ 300 หลังคาเรือนซึ่งกรุงเทพได้เข้าไปดำเนินการสร้างสะพานไม้และแก้ไขปัญหาต่างๆให้แล้ว นอกจากนี้ยังมีประเด็นน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือแนวกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วมที่ล้มเนื่องจากปัญหาเรือแล่นเร็วทำให้เกิดคลื่นสูงมากระแทกแนวกระสอบทรายกรุงเทพได้ประสานงานกับกรมเจ้าท่าจัดเจ้าหน้าที่ประจำตามจุดสำคัญเพื่อคอยปรามผู้ที่ขับเรือเร็วและยังขอส่งกำลังใจให้พี่น้องประชาชนต่างจังหวัดที่ไม่มีแนวคันกั้นน้ำทำให้ต้องได้รับผลกระทบจากน้ำเหนือที่ปล่อยจากเขื่อน แต่คำถามที่น่าสนใจคือการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานและการเตรียมพร้อมของกรุงเทพจะเพียงพอต่อการรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมในอนาคตหรือไม่คุณคิดยังไงบ้างมาร่วมอภิปรายกันในช่องคอมเมนต์เถอะ